วันนี้นะคะมินก็จะพาทุกคนมาลุย Canton Fair งานแฟร์ที่ใหญ่ที่สุดในกวางโจว สวัสดีค่ะ พบกับมินและช่อง Minto SoloJourney อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมินก็จะพาทุกคนมาลุย Canton Fair งานแฟร์ที่ใหญ่ที่สุดในกวางโจว ซึ่งที่เรามากันนะคะ ก็คือเป็นเฟสสามเนาะฮอนะคะ ต้องบอกว่าใหญ่มากๆ ใหญ่กว่าฮอบ้านเรามีทั้งหมดนะคะ ยี่สิบ ฮอก็คือจะแบ่งเป็นโซน A B C D นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะไปเริ่มที่โซน B กันก่อนไปเลย
คือช่องช่องมันเยอะมากครับ แล้วก็ลองดูว่าอยากได้ช่องไหนก็เลือกเข้าได้เลย อย่างที่ว่าครับมันต้องมีเตรียมเอกสาร แล้วก็มายื่นที่เคาน์เตอร์ตรงนี้ เดี๋ยวเขาจะมีเจ้าหน้าที่ทำบัตรให้นะฮะ แล้วที่สังเกตคือ พนักงานที่ ทำหน้าที่ออกบัตรครับ เหมือนจะมีเหมือนจะมีแต่เด็กๆเลยอะ เหมือนอายุน้อยๆกันมาก ฮะ เออ
แนะนำไม่อยากให้แบบสแกนอะไรซีสัวสำหรับคนที่ไม่ใช่บริษัทที่อยู่ข้างในที่เขามาออกบูธ คือถ้าเป็นแบบอยู่ดีๆ คนเดินเข้ามาให้สแกนนู่นสแกนนี่อะบางครั้งเขาดูดข้อมูลดูดเงินดูดอะไรเราไปจาก WeChat Alipay เพราะว่ามินอะเคยโดนมาแล้วไม่ใช่กับตัวหรอกเป็นเพื่อนโดน ดังนั้นก็คือให้ระวังถ้าสแกนอะไรเงี้ยก็แนะนำว่าให้เป็นบริษัทที่มาออกบูธดีกว่า ไม่ใช่จากคนทั่วไปที่มาเดินนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างอันตรายแล้วก็สุ่มเสี่ยง อันนี้นะคะเราก็เข้ามาในฮอลล์แล้วต้องบอกว่าใหญ่มากๆ แล้วก็อลังการมากๆ แล้วก็โชคดีที่มีแอร์เพราะว่าตอนนี้อากาศร้อนแล้ว อย่างอันนี้นะคะก็คือจะเป็นโซนที่ สิบสาม เนาะเก้าถึงสิบสอง คือจริงๆอ่ะมันจะต่อกันหมดเลย แล้วก็จะมีแบบเยอะแยะมากมาย อย่างเช่นโซนนี้นะคะ ก็คือจะเป็นโซนที่เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกาย โซนสปอร์ตก็คือจะมีเยอะมากๆ แล้วก็มีแบรนด์เยอะมากๆนะคะ
ทำไมต้องเป็น Canton Fair ครับ
ก็เหตุผลที่เป็น Canton Fair คืองาน Canton Fair เนี่ยมันจะเป็นงานใหญ่ที่สุดสำหรับธุรกิจ Import Export นะคะ ก็คือสำหรับอุตสาหกรรมทุกอุตสาหกรรมเลย คือมันเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดในโลกหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่าในเอเชียมินค่อนข้างชัวร์แล้วก็เนี่ยจัดมาปีเป็นงานครั้งที่ หนึ่งร้อยสาม สามสิบห้า หนึ่งปีจะมี สอง ครั้งนะคะ เท่ากับจัดมา เจ็ดสิบ กว่าปีแล้ว ก็คือจะรวมอุตสาหกรรมต่างๆ รวมโรงงานต่างๆ ก็คือเหมือนเอาผู้ซื้อกับผู้ขายอะค่ะมาเจอกัน หรือว่าถ้าใครอยากมาหาธุรกิจใหม่ๆ มาดูนวัตกรรมใหม่ๆ มาดูไอเดียนะคะ ก็คือ Canton Fair เนี่ยเป็นอะไรที่ต้องมาเลยค่ะ
วันนี้จะพามาดูอะไรบ้าง
วันนี้นะคะวันแรกก็ธุรกิจหลักของมิ้นท์น่ะก็คือจะเป็นพวกสกินแคร์พวกอุปกรณ์ดูแลผิวพรรณดังนั้นเราก็จะไปดูไปอัปเดตนวัตกรรมของเราก่อน เพราะว่าเรายังมีแรงเยอะ แล้วก็หลังจากนั้นเราค่อยจะไปเดินดูโซนอื่นๆ ก็เดี๋ยวเราไปที่โซนสกินแคร์กันนะคะโซนที่ เก้า ไปค่ะ ค่ะนี่เราก็มาถึงกันแล้วนะคะ โซน เก้าจุดหนึ่ง ก็คือโซน Healthcare Personal Care โซนที่มินตั้งใจมาดูนะคะ ต้องบอกว่าใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็มีหลายแบบหลายซอยมากๆ แล้วก็แต่ละอันนะคะ ต้องบอกว่าบริษัทมาเองแล้วก็จัดมาอย่างแบบอลังการมากๆ ก็เดี๋ยวเราจะไปเดินดูนวัตกรรมดูแบบเทคโนโลยีดูไอเดียใหม่ๆกันเนาะว่า Canton Fair ปีนี้นะคะ มีนวัตกรรมอะไรมาใหม่ๆบ้าง
โอเค
ดีใจมาก ดูแบบเกือบทุกคลิปเลยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเมื่อกี้เจอพี่อิงกุนะคะ ซึ่งแบบก่อนมาเราเพิ่งแบบว่าส่ง Presentation ให้เขาไป แล้วก็ขอให้เขาแบบว่ารีวิวผลิตภัณฑ์เรานะคะ แล้วก็คือเชื่อป่ะนี่แบบสายมูก็เออขอให้เขารับ เพราะว่าเหมือนเขาเป็นแบบคนแรกและคนเดียวที่เราอยากให้เขาแบบรีวิวอะไรอย่างเงี้ยก็ขอให้เขารับสาธุสาธุสาธุเก้าเก้า What is the difference between O E M, O D M, and O B M?
Different. O E M just change the logo.
Yeah, what is
O D M change the formula.
Uh-huh.
O B M maybe you send me formula, we do it for, for you.
Ah, okay. Alright, thank you so much.
แปลแปลให้คนดูแปลให้คนดู
ก็คือ โอ อี เอ็ม เหมือนแบบว่าเปลี่ยนแค่โลโก้อย่างเดียวนะคะ แล้ว โอ ดี เอ็ม ก็คือ change formula แล้วก็ โอ บี เอ็ม ก็คือเหมือนแบบว่ามาขึ้นสูตรใหม่ที่นี่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วแต่โรงงาน
ใช่แล้วแต่โรงงานแล้วก็จริงๆที่นี่ก็คือจะมีแบบเยอะมากอ่ะเหมือนอย่างนี้ถ้วยอนามัยผ้าอนามัยถ้าสังเกตนะคะ เหมือนปีเนี้ยเอ่อผลิตภัณฑ์ที่เป็นเกี่ยวกับผู้สูงอายุ หรือว่าเป็นเกี่ยวกับแบบพวกผ้าอนามัยแพมเพิร์สอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะแบบเยอะมากๆเลยเยอะกว่าแบบทุกๆปีที่มินมา เพราะว่าปีเนี้ยคือเดินหนึ่งซอยต้องมีแล้วอย่างน้อยแบบ สามสี่ โรงงาน คือถือว่าเยอะมากๆ แล้วก็มันเหมือนแบบเป็นการบอกได้เลยว่าเอ้ยสังคมผู้สูงอายุหรือพวกแนวเนี้ยเป็นเติบโตจริงๆ
เวลาคุยแต่ละครั้งหรือเวลาเข้าแต่ละบูธเราควรจะถามหรือว่าคุยอะไรกับเขาบ้าง
ก็ถ้าเราสนใจใช่ไหมเราก็ถามว่าขั้นต่ำอะเท่าไหร่
อืม
แล้วก็ต่อชิ้นอะเท่าไหร่
อืม
แล้วคือเราก็ต้องแบบมีราคาขายในใจอะเราก็ดูว่าแบบเปอร์เซ็นต์กำไรอะมันโอเคไหมอะไร
ถามไปเลย ไม่ต้องกลัวเขาว่า
เพราะว่าก็เขาก็แค่แบบ add WeChat เราเฉยๆอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
ถามแล้วก็จำให้ได้
เออก็คือต้องเมมชื่ออะว่าแบบคนนี้ขายอะไร
อืม
แบบ WeChat นี้คือขายอะไรอะไรแบบนี้
我一个月在天津学中文。
哦，之前哈，
对。
你学的现在很好。
เมื่อกี้สงสัยเวลาคุยกับซัพพลายเออร์เนี่ยแล้วถ้าเราจะซื้อของขั้นต่ำจริงๆอ่ะมัน
ค่ะ อืม
มันต้องมันต้องซื้อประมาณเท่าไหร่ที่ที่ซัพพลายเออร์ก็จะบอกเออเนี่ยโอเคซื้อขายกันได้
อืม
อ่าใช่ใช่
ก็คือแล้วแต่สินค้าแล้วแต่สิ่งที่เราจะทำคือถ้าสมมติว่าเราจะทำใหม่ทุกอย่างเป็นแบบที่เราต้องการสีใหม่แบบใหม่ปรับเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะอยู่ที่หมื่นขึ้นไปแบบน้อยสุดเลยก็คือใช่เอ่อหมื่นหมื่นเซตอะ
อืม อืม หมื่นชิ้น เออหมื่นเซต
อ่าหมื่นหนึ่งหมื่น
อยู่ที่ว่าเซตเท่าไหร่
ใช่ก็อยู่ที่หนึ่งหมื่นขึ้นขึ้นไปแต่ว่าถ้าเราเอาสิ่งที่เขามีอยู่แล้วอ่ะก็คือประมาณแบบห้าพันเป็นอย่างต่ำ
อืม ก็มี
ห้าพันก็คืออย่างต่ำสุดใช่
อ่า ถ้าเกิดห้าพันของชิ้นแรกยี่สิบ
ห้าพันเนี่ยคือขอซื้อของข้างในเขาเอามาใส่ของเรา
อืม อ่าอ่ยู่กับว่าของเราจะราคาเท่าไหร่
ใช ใช่
อ่ายังเฉลี่ยเฉลี่ยน่าจะประมาณอยู่ชิ้นหนึ่งถึงสามสิบสี่สิบบาทไหม
ถึงถึงถึงมี
ก็คือก็จะมีน้อยๆมีสี่สามแสนสี่แสนที่จะซื้อได้ที่ที่ต้องที่ต้องเตรียมไว้
ใช่ใช่ ใช่ค่ะสามถึงห้าแสนแล้วก็ค่าขนส่งค่าใดๆใช่
อ่ายังไม่รวมอืม ขั้นต่ำ ประมาณนี้
สามถึงห้าแสน
รีวิวหนึ่งฮอ
เหนื่อย <laughs> ปวดขาแล้วหนึ่งฮอแล้วนี่มียี่สิบฮอยี่สิบฮอใหญ่นะคะจากแบบผังน่าจะฮอเลยได้
ได้อะไรกันบ้าง
contact supplier ได้โบชัวได้ใดๆได้สินค้าที่สนใจได้แบบไอเดีย
อืม
ไอเดียแพ็กเกจ
ใหม่ๆว่าช่วงนี้มันเป็นยังไงเนาะแล้วก็ได้ไอเดีย packaging ต่างๆแล้วก็อย่างที่บอกว่าปีเนี้ยนอกจากผลิตภัณฑ์ผู้สูงอายุที่เยอะแล้วผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับฟันก็คือเยอะมากๆเมื่อกี้นะคะที่บอกว่านอกจากผลิตภัณฑ์ผู้สูงอายุแล้วผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับฟันก็เยอะมากๆคิดว่ามันน่าจะเป็นเทรนด์ใหม่เพราะว่าทุกซอยที่เดินเนี่ยก็คือต้องมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับฟันเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นแบบว่าแปรงสีฟันไฟฟ้าหรือว่าทุกสิ่งที่เกี่ยวกับฟันอ่ะคือมีหมดเลยแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับฟันขาวก็เยอะมากๆเหมือนกันดังนั้นคิดว่าสองอย่างเนี้ยน่าจะเป็น
โอเค
healthcare เป็นเทรนด์ที่กำลังมาในปีนี้แล้วก็ในอนาคตนะคะ ก็คือ
อ๋อ
เดี๋ยวเราดูก่อนนะว่าเราจะ มี อะไรที่จะดูบ้าง อ่ะ อ๋อนี่นี่นี่
ดูอาหารก่อนตอนนี้
ไม่เราต้องดูจากโซนนี้ดิเพราะว่าอาหารนะมันมีอยู่ในทุกซอยที่เราไปอยู่แล้ว อันนี้พวกเสื้อผ้ารองเท้าอาจจะไม่ได้ดู International Pavilion ก็ดีไปดูแบบของนานาชาติ นะคะเป็นช่วงเวลาเติมพลังที่เรารอคอยเพราะว่าเราใช้พลังไปเยอะมากหนึ่งฮอก็คือเหนื่อยเลยเพราะว่าเหนื่อยพูดเสียงหายไปหมดแล้วเหนื่อยเดินต้องถึงเวลาที่เราเติมพลังแล้วเพราะว่าไม่งั้นเราอาจจะน็อกกลางอากาศได้เพราะว่าเมื่อคืนเราก็คือแทบไม่ได้นอนเลยเพราะว่าเรา เดินทางแล้วก็เหมือนเดินทางเราสองสามชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแทบไม่ได้นอนเลยเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรกินบ้าง
ที่สั่งข้าวหน่อย
ก็คือสั่งที่แคชเชียร์นะคะแล้วเราก็มารับของตรงนี้
รีวิวอาหารในงานนะฮะอันแรกมันหมี่ได้
บะหมี่ปลาต้มผักกะผักดองผักกาดดอง
อ๋อเหมือนเมนูที่อยู่ในร้านนั้น เอาเหมียวได้เลยครับ
อะไร เนื้อ spicy beef อะไรสักอย่าง noodle
อ่าเป็นข้าวเป็นนูโดลอ่าของคุณแม่เป็นผัด
ปลาเหรอหรือไก่
ปลา อันนี้น่ากินมาก อุปกรณ์เขาก็จะมีตะเกียบกับช้อนมาให้
เนี่ยขอชิม พริกเหนียวเคี้ยวไม่เข้า
ช้อนบางมากอะบิด โดนความร้อนนิดเดียวน่าจะบิดได้แล้วอะ อืม อร่อยมาก
ก๋วยเตี๋ยวค่ะก๋วยเตี๋ยวเผ็ด นี่นะคะก็คือจะเป็นบรรยากาศงาน Canton Fair นะคะ ที่เรามาเดินวันแรกเนาะก็คือวันนี้นะคะมินพามาดูในหมวดของพวก skincare personal care ต่างๆ ก็จริงๆงานที่จะเป็นสินค้าอื่นๆ ก็คือจะคล้ายๆกันแต่ว่าเปลี่ยนสินค้าเท่านั้น แต่ว่าบรรยากาศฮอลล์คนเยอะหรือว่าบรรยากาศสถานที่ก็ไม่ต่างกันมากนะคะ ถ้าใครนะคะทำสินค้าหรือว่าสนใจอยากมานะคะ ที่กวางโจว Canton Fair มินก็แนะนำเลย เพราะว่าได้โอกาสได้แรงบันดาลใจ แล้วก็ได้ไอเดียเยอะมากจริงๆค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย